แต่งแต่งกรให้ป้าเอื้อนหน่อย ให้พี่นุชหน่อย
ให้ให้กับ
ให้กับ
ให้กับร้านนี้
ให้กับร้านนี้
กินข้าวแช่ อิ่มแป้เลยอะไรอย่างงี้
ไม่ใช่
อ่ะใครเริ่มก่อนพ่อเลย
เริ่ม
ร้านแม่เอื้อน
อ๋อ
เออ
แขกมาเยือน
อุ้ย
สุดประทับใจ
เออ
อ่ะพี่ขวัญพี่ขวัญต่อ
เดี๋ยวคำนี้
เยี่ยมมาก
อ่ะมึงงาบงาบ
ไปพี่ขวัญต่อพี่ขวัญสุดประทับใจ
กินข้าวแช่ร้านแม่เอื้อน แขกมาเยือนสุดประทับใจอ่ะ
ประทับใจ เอาเอาเป็นเอาเป็นอะไรดี
สระไออ่ะ
สระไอ
คงสีสุภาพไหมพี่
ให้หนูสอนอีกแล้วพี่ขวัญแล้วเป็นคนไทยนะ
ใจใจก็กินได้
ฮะ
อุ้ยได้ไหม
ก็ได้
ได้ได้ได้ใจใจไง
อ๋อ ใจใจ
ใครเอาเอา
ใจใจดีกว่าใจ
อ่ะเราเป็นใจอ่ะ
เอาสระไอใจใจก็กินได้
อ่ะไอสองต่อ
ใจสอง
คิดไม่ออกกูเลยให้มึงก่อน
ปลาสวายรสอร่อย เอาไปเอาไปเราเล่นเราเล่น
เอาไหม
ใจใจก็กินได้
สระอายอ่ะ
ช่วยผ่อนคลายความร้อน
อ่า
อ่าเห็นไหม
แค่
ได้ได้
ได้เหรอ
เป็นอาหารของคนมอญ
ว้าย
เออ
อีนี้มันเก่งว่ะ
เอาเลยจบไม่ลง
เป็นอาหารของคนมอญ
จบไม่ลง
ระหว่างวันที่นะ
เป็นอาหารของคนมอญ
ไม่ต้องย้อนอยู่หัวมุม
เออแล้วแล้ว
ย้อนหัวมุมเลย